ก๊อกน้ำรั่วนี่ อ้าวเฮ้ย
คุณอาร์ตจะไปไหนครับ
จะไปซื้อก๊อกน้ำใหม่หน่อย
งั้นเดี๋ยวผมพาไปครับ อันนี้กาแฟผมซื้อมาฝากครับคุณอา
ต้นเบาได้เบา ฉันไม่รีบ ก็ถนน แต่ก็นุ่มนวลดีนะคันนี้ เฮ้ยเราจะขึ้นรถยังไงล่ะทีเนี้ย
สบายครับ
ฮะ โอ้โหเจ๋งมากเลย เดี๋ยวตอนกลับอ่ะพอขับนะ
ใจเย็นพ่อต้นไม่รีบ
สมรรถนะดีพิชิตใจ Deepal S ศูนย์ ห้า Extend your excitement Extend your freedom.